เทลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะปอผานะคะ วันนี้นะคะปอผาจะกลับมาสอนคนทำสไลม์ฟรุตตี้ วันนี้นะคะฟรุตตี้ของเรานะคะ อี พี แรกนั่นก็คือแตงโมนั่นเอง วันนี้จะหวานฉ่ำอร่อยอร่อยขนาดไหนนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เราตามมาดูกันเลยค่ะ มาค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใส่กาวน้ำขุ่นลงไปหนึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะฉีดโฟมลงไปให้ท่วมเลยค่ะ แล้วเราก็คนเขาให้เข้ากันนะ จากนั้นเราก็ค่อยๆใส่น้ำยาทำสไลม์จนจับตัวเป็นก้อนนะคะ ทาด้าตอนนี้นะคะสไลม์ของเราก็จับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะ คือนุ่มมาก น่าเล่นมากนะคะ อันนี้เราจะมาทำเป็นขอบของเขากันค่ะ รับรองนะ น่าเล่นสนุกสุดๆเลย ส่วนสไลม์นะคะ ปาปาภาจะใช้สไลม์สีแดงค่ะ ที่เราทำทิ้งไว้แล้วเนาะ มา เดี๋ยวเราจะมาทำให้เขาเป็นยาวๆนะคะ จะทำให้เขาเป็นแอ่งนะคะ นี่ค่ะ แอ่งสไลม์ แล้วเราก็จะเทสไลม์สีแดงลงไปค่ะ อันนี้เหลวแล้วนะคะ สไลม์แดง เทลงไปเลยค่ะ โอ้ ดูสิคะ สวยมากค่ะ เทสไลม์แดงในแอ่งแล้วเราก็จะโรยกากเพชรนิดหน่อยนะคะ ตรงรอบๆค่ะ โอ้โห น่าเล่นสุดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางแตงโมลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะวางลูกแตงโมลงไปเลยค่ะ นี่ เป็นยังไงคะ โอ้ น่าเล่นไหมคะทุกคน เริ่มไหลออกมาแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่น เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสไลม์ฟรุตตี้ของเรานะคะ ตอนนี้นะออกเป็นสีม่วงๆแล้วค่ะ น่าเล่นไหมคะทุกคน อยากให้ปาปาภาทำผลไม้อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ครบทุกผลไม้เลย ถ้าไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ